เอาแล้วครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะฮะก็พบกับผมทีโตนะจากช่อง TzoneTV นะครับผมวันนี้นานๆทีเราก็จะมารีวิวกันนะครับผมสำหรับ Candy Toy นะฮะซึ่งเป็น Candy Toy ที่ผมนั้นชอบเก็บมากๆแล้วก็ซีรีส์ มาสไรเดอร์ เอ็กเซด นี่ก็เรียกได้ว่าเล่นจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะสำหรับ Candy Toy นะออกมาทุกฟอร์มทุกทุกท่าทุกฟอร์มที่เขาสามารถจะทำได้นะก็จัดเต็มกันมาเลยนะครับผมวันนี้เรามากับ เอ็กเซด Level เก้าสิบเก้า นะครับผมเก้าสิบเก้า นะฮะโอเคนะฮะก็เป็นซีรีส์ที่เขา อ่าเป็น line up อันนี้น่าจะ stage ที่เจ็ดแล้วมั้งมาถึง stage ที่เจ็ดกันแล้วนะเดินทางกันมาถึง stage ที่เจ็ดเราข้ามไปหลาย stage มากเพราะว่าซื้อไม่ทันนะครับผมก็ตังค์ไม่ค่อยมีด้วยนะฮะเอาละฮะแล้วตอนนั้นนะผมมีคลิปที่ผมบอกว่าเอ่อ มูเตคิมันเป็นเวลร้อยนะซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีนะไอ้มูเตคิที่เป็นร่างสุดยอดมันเป็นเลเวลแบบไม่มีเลเวลอะไรเงี้ยแต่มันก็เก่งสุดอ่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาแล้วเรามาดู box art กันดีกว่านะฮะก็นี่ก็เป็นอันที่หนึ่งอันที่สองนะฮะอันที่สองก็จะอ้วนๆหน่อยนะครับผม ก็นี้เป็นการใส่เกราะชุดเกราะแยกมาเลยนะครับผมก็ขนาดตัวนี้ก็จะไซส์ต่างกันอยู่แล้วล่ะนะครับเอาแล้วนะฮะเราเอามาเทียบกันสักตัวดีกว่า เออ โอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นเลเวลเลเวลหนึ่งนะฮะ เลเวลหนึ่ง แปลงร่างเป็นเลเวลหนึ่งได้ก็ฟินแล้วนะฮะอืม โอเคก็มาแกะกันเลยดีกว่านะครับ อืมตึ๊ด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  ตึ๊ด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  เนี่ยแกะ อย่าง ชิวๆครับผมเพราะว่าเขามีรอยปะมาแล้ว ระดับเรานะฮะก็มีขนมให้กินนะฮะนี่เป็น Candy Toy นะสมชื่อ Candy Toy ก็เป็นขนมใช่ปะล่ะอ่าช่วงนี้เทียโตก็ ประหยัดนะครับผมเพราะว่า เปไปกับ บี เอ็น เค แล้วนะ ใครอาจจะเพิ่งมารู้ว่าผมแบบติดตาม บี เอ็น เค ด้วยนะฮะไอ้นี่นี่นี่นะฮะก็ออกมาเป็นหุ่น ไซส์กำลังน่ารักเลยนะแกะออกมาได้เลยนี่ก็เป็นมันจะมีตัว body กับชุดเกราะนะการขายของเขาซึ่งก็ทำให้เรา จะบอกว่าไงเก็บยากมากขึ้นนะฮะตอนไปญี่ปุ่นนี่คือหาไม่เจอเลยนะฮะนี่โชคดีว่าที่เขาซื้อมาฝากนะครับ ดาดาดาน นี่ นี่นะฮะเราเป็นแบบเด็กน่ารักนะครับผมนะไปไหนก็ มี <laughs> นะไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อมาฝาก นะฮะได้ของเล่นกันไปนะก็มันจะตัวแปลกๆหน่อยนะนะจุดเนี้ยนี่ครับผมพอว่ามันมันก็จะ ดูแบบ อะไรวะเนี่ยเหมือนเด็กแบบกินข้าวไม่อิ่มอะไรเงี้ยนะครับผมก็ต้องรอใส่ชุดเกราะกันก่อนนะฮะ มันถึงจะดูดีอะนะโอเค นี่ครับผมเอาละฮะเราก็มีสติกเกอร์มาให้นะสำหรับสติกเกอร์ก็มีดวงตา นี่ครับผมเป็นหน้าต่างของหัวใจแล้วก็ ตัว แปะเข็มขัดนะครับผมแปะเข้ากับเข็มขัดซึ่งจะทำให้รายละเอียดนั้นน่าสนใจมากขึ้นนะฮะขออนุญาตแปะแค่ตานะนี่อันนี้หัวมาโอเคเลยนะ อืมลายหัวออกมาโอเคเลยครับ เอาละฮะสำหรับใครที่สนใจนะอยากซื้อก็ อืมแปะเบี้ยวด้วยต่างหากนะฮะ <laughs> สำหรับใครที่สนใจอยากซื้อก็นี่เลยฮะตาม ห้างสรรพสินค้าผมไม่เห็นเลยว่ะ เอิมจริงๆนะ อันนี้ก็อาศัยแบบ คือเขาซื้อมาให้อะไรเงี้ยถึงมีเล่นอ่ะ นี่อ่ะ แปะไม่ตรงอีกเมื่อกี้นะฮะ ก็ นี่ได้กันไปน่ารักนะครับผม เราก็ต้องคู่กับ ชุดเกราะนะฮะพอเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วเขาก็จะเริ่มเรียกชุดเกราะซึ่งก็อยู่ในเซตอันแรกนะเซตที่หนึ่งนะครับผม อ่าこれは何ですโซโทกโซเดเซ สำหรับการไปญี่ปุ่นนี้เรียกได้ว่าไม่ยากเลยนะครับผมเพียงแค่ทุกคน เก็บสตังค์นะครับผมแล้วก็เข้าไปดูในพันทิปนะฮะ มันก็จะมี guideline บอกทุกอย่างเลยนะครับอ่า จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่นะฮะเป็น stage ที่หนึ่งนะฮะไม่ใช่ stage stage เจ็ดแต่เป็นกล่องแรกนะครับผมตัว body นี่ยังมีแค่ตัว body นะฮะกับสติกเกอร์แต่นี้มาเป็นชุดเกราะเลยนะครับผม โอ้โห โอ้โหนะฮะนี่นะฮะ ว้าこれはなんだすごいねนะครับ คือตอนแรกผมก็พูดไม่เป็นหรอกนะสำหรับภาษาญี่ปุ่นไปแบบงูงูปลาปลาเลย อยู่แบบสักพักเดี๋ยวก็พูดได้เอง <laughs> อ่ะอ้าวนี่นะฮะโอ้โหมันช่าง ไอ้ยิ่งใหญ่อลังการนะโอ้โหขอแกะคือเกาะก่อนนะตอนเอ่อเวลเก้าสิบเก้านะฮะมันก็จะลอยมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็จะมาใส่กับตัวของพระเอกเลยนะฮะเอาละสวมเกาะเลยเฮ้ย อ๋อพอดีเลยนะฮะว้าว โอ้ได้ว่าสกุย อืมเดี๋ยวเราก็ต้องแปะสติกเกอร์อีกทีนะฮะเอาละตอนนี้ก็คือด้านหลังนะครับผมซึ่งความยิ่งใหญ่ของมันนี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะฮะนี่ประกบเข้าไปตรงด้านหลัง สวมเกราะเฮ้ยอือหือ อ๋อแล้วก็อย่าลืมตรงมือนะฮะเดี๋ยวขอแกะตรงมือก่อน โอ้ สุดยอดสุดยอดมือนี่ก็แยกออกมาเลยนะฮะมือซ้ายมือขวาแยกกันชัดๆแล้วก็มีเท้านะฮะแล้วก็สติกเกอร์แปะจัดเต็ม นะครับผมเรียกได้ว่า ไม่ต้องกลัวกันเลยทีเดียวนะฮะจากผอมๆเดี๋ยวจะมีกล้ามแล้ว สำหรับผมผมคิดว่านะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะถูกสร้างมาเพื่อต่อกรกับฮักบัสเตอร์เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งอยู่ในเรื่องของพวกไอรอนแมนซีรีส์ของมาเวลนี่ก็มีความคล้ายมีส่วนคล้ายอยู่นะ อืมอันนี้น่าจะแกะได้นะอืม โอเคมันแกะได้นะฮะเราก็แกะมาเลย นี่นะฮะเป็นมือแล้วเราก็เอา นี่ครับเป็นเหมือนสวมหมัดใช่ไหมล่ะนี่แล้วก็เอามือเขาเข้าไปสวม เห็นไหมเห็นชัดไหมแล้วก็มือเขาเข้าไปสวมกับหมัดข้างในนะฮะแล้วก็ประกบปิดนะครับผม ซึ่งตัวสติกเกอร์นี่ก็ไม่ยากฮะนี่ ยัตตานี่เหมือนล็อกแมนเลยอ๋อเขาเรียกว่า ล็อกแมนโด นี่หรือว่าเป็นเกกิโทสโรบอท อ่า สโกย ต่อมานะฮะก็คือมืออีกข้างหนึ่ง อืมเดี๋ยวขอจะเสียเวลาไปหรือเปล่าเดี๋ยวขอ ใส่เท้าอีกข้างแล้วกันแล้วก็ ตัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะ แล้วก็จะไปต่อมาให้ดูง่ายๆนะครับอืม ผมได้ว่าเท้านี่ก็รายละเอียดนี่ครับผมมี ในเรื่องของ detail เท้านะสวยงามมากแล้วก็ สนับเข่านะครับผมก็เอามาใส่เลยนะฮะนี่นี่เห็นไหม ตัวนี้นะฮะก็ใส่เข้าไปเลยครับ แคปเขาให้นะฮะ ส่วนเท้าก็นี่ครับโอ้โหแปะง่ายไปอีกนะฮะเท้ามันมีเม็ดให้ให้เสียบอยู่แล้ว เฮ้ย ได้ไหม ได้ไหมอืมอืมอืม มันก็จะ ดูยุ่งยากหน่อยนะตรงเท้าเนี่ย ช่วงนี้ใครก็อืดอืดอืดกันมาใหญ่เลย ลายเลยกันมา เฮ้ย ยากจริงๆนะอ่ะ เท้านี่ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะเริ่มเริ่มเทหนักไปข้างหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวขอตัวไปแปะสติกเกอร์แล้วก็ต่อให้เสร็จก่อนนะครับแล้วจะมาดูรายละเอียด detail กันเอาละไปเลย ทันดาดนทันดาดาดนนี่ก็คือเรา Candy Toy นะจริงๆยังมีอีกประมาณ <laughs> สองตัวนะซึ่งยังต่อไม่เสร็จนะครับผมเอาละฮะนะฮะนี่ก็คือเอ่อ เลเวลเก้าสิบเก้านะครับผมนี่นะฮะ เปิดเปิดคู่ด้วย มาแล้วครับ เฮชิน โอ้ยหล่น Back to the power Yeah ก็ เปิดตัวแล้วนะครับผมโอ้โหเปิดตัวกันไปหลายเดือนแล้ว <laughs> เราเพิ่งเอามารีวิวนะครับผมเอาละฮะนะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวนะฮะนี่นะเรียกได้ว่าเป็นโมเดลนะครับผม Candy Toy ที่ทำได้แบบว่า ถือว่าดีนะฮะดีในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็สุดยอดที่สุดเลยนะฮะสำหรับ อะไรนะ ในซีรีส์ของ Candy Toy นะครับผมซึ่งลูกเล่นก็เยอะอยู่แล้วแหละนะฮะอย่างที่บอกไปราคาก็ย่อมเยาอีกด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะก็ถือว่าถือว่าย่อมเยาสำหรับผมนะแต่ว่าบางคนก็ใครอยากจะซื้ออยากจะเก็บนะตามกำลังก็ลองดูนะครับผมสำหรับใครที่ ไม่ได้มีกำลังเยอะมากนะฮะแล้วก็ชอบนะแต่ชอบมากเลยนะครับผมแต่กำลังใจกำลังใจไม่ใช่กำลังตังไม่ค่อยเยอะกำลังทรัพย์นะฮะก็เลือกซื้อนะในตัวที่เราต้องการจะเก็บจริงๆนะครับผมสักตัวสองตัวก็พอแล้วนะฮะไม่ต้องไปซื้อเยอะนะฮะวันนี้ทีโตก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมกับสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะฮะก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะถึงช่องจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมแล้วก็ ยังพยายามหาเวลานะในการรีวิวให้ครบนะทั้งไรเดอร์แล้วก็อินัซึมะนะครับผมแหมขอบคุณมากนะสำหรับการติดตามรับชมจริงๆนะครับผมวันนี้ทีโตก็ต้องขอลาไปพร้อมกับน้องเจน บี เอ็น เค นะโอ้โหน้องเจนมากดไลค์โพสต์นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะตามอินสตาแกรมผมก็นี่เลยฮะพิมพ์ไปนะโต slash TzoneTV นะผมก็จะเจออินสตาแกรมผมนะฮะอ่า นั่นแหละนะก็จะเจอนะลองไปดูกันนะครับผมวันนี้ทีโตก็ต้องขอลากันไปก่อนจริงๆแล้วแหมพูดหลายรอบไปเลยครับสวัสดีครับ
ใครที่กด subscribe ปุ่มแดงแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมาแย่งเม้นแรกกันนะฮะตอนนี้อาจจะลงตีสามตีสี่ก็ไม่มีใครรู้นะฮะติดตามกันด้วยนะอย่าลืมมาแย่งเม้นแรกกันนะครับ